จะมีอะไรในกอไผ่หรือเปล่าคะ ล่าสุดทางด้านของปูตินเองเป่านกหวีดนะคะ ขออีก หนึ่งแสนห้าหมื่น นายค่ะ ในช่วงฤดูใบไม้ผลินี้นะคะ ก็มองได้หลายมุมค่ะท่านผู้ชมคะ เพราะว่าปูตินเองต้องการจะให้ไปถึง สามแสน น่ะนะคะ แต่ในอีกกรณีหนึ่งเนี่ยก็มีการสับเปลี่ยนเวรกันด้วยนะคะ ใครที่ครบเวลาแล้วนะคะ ครบกำหนดแล้วก็ได้กลับบ้านด้วยล่ะค่ะ ก็รอดูนะคะว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปค่ะ สำหรับนักเรียนนักศึกษาเนี่ยก็ให้ใช้การฝึกแทนนะคะ เป็นเวลา หนึ่ง ปีค่ะ สำหรับน้องๆที่เรียนอยู่ในระดับอุดมศึกษานะคะ ถามว่าปกติแล้วเนี่ย เมื่อกันยายนปีที่แล้วเนี่ย ปูตินเองก็เรียกมา หนึ่งแสนสามหมื่น นายอะนะคะ แล้วก็ฤดูใบไม้ผลิปีที่แล้วเนี่ยก็ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน นาย ก็ถือว่าเรียกเป็นปกติก็ได้นะคะ ก็สภาดูมาก็ได้มีการเพิ่มเกณฑ์อายุสูงสุดนะคะ ที่จะต้องผ่านเข้ารอบนะคะ จากเดิม ยี่สิบเจ็ด ปีเป็น สามสิบ ปีค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นกองหนุนซะมากกว่านะคะ
แล้วก็ล่าสุดทางด้านของเนี่ยนะคะพลเรือเอกร็อบบูเนอร์นะคะก็ออกมารับรองนะคะว่ายังไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆจากทางรัสเซียกับนาโต้ละค่ะก็ตรงกับทางปูตินนะคะวันก่อนก็ออกมาเปิดเผยค่ะว่าเอ่อมันเป็นเรื่องที่ไม่มีสาระขันอะไรเลยนะคะที่รัสเซียจะเข้าไปยุ่งกับนาโต้ละค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะท่านประธานคณะกรรมการของนาโต้เนี่ยแหละค่ะก็ได้กล่าวถึงการเลือกตั้งเดือนพฤศจิกายนนะคะซึ่งเกือบจะแน่นอนแล้วล่ะค่ะว่ายังไงโดนัลด์ทรัมป์ก็ต้องมาแน่นอนนะคะแต่เขาก็บอกว่าไม่ได้กังวลอะไรเกี่ยวกับชัยชนะของทรัมป์นะคะถึงแม้ว่าทรัมป์จะนำสหรัฐกลับบ้านนะคะไม่เป็นสมาชิกของนาโต้อีกต่อไปค่ะแต่ว่าทางด้านของนาโต้เองเนี่ยค่ะก็พยายามที่จะลงขันกันเองนะคะโดยที่จะตั้งเป้าเอาไว้ว่างบประมาณต่างๆเนี่ยจะต้องอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ล่ะค่ะพอเมื่อสหรัฐกลับไปแล้วนะคะก็รัสเซียกับทางด้านของยุโรปเนี่ยก็จะเป็นความรับผิดชอบโดยตรงของระหว่างกันแล้วล่ะค่ะตอนนี้นาโต้เองเนี่ยก็มีน้องใหม่อีกสองคนนะคะคือฟินแลนด์แล้วก็สวีเดนมีหนำซ้ำกำลังจะขยายสาขามาในเอเชียเพื่อที่จะมาเฝ้าจีนอย่างเป็นทางการอีกด้วยล่ะค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะน้ำหนักของนาโต้เนี่ยก็จะถ่ายโอนจากยุโรปเหนือนะคะมาสู่เอเชียบ้านเราในทะเลจีนใต้เนี่ยแหละค่ะแล้วก็ล่าสุดนะคะสื่อกบทามรายงานแล้วค่ะเช้าวันนี้นะคะจะเป็นการซ้อมร่วมกันเป็นครั้งแรกระหว่างจีนฟิลิปปินส์แล้วก็สหรัฐในช่วงสิ้นปีนี้นะคะซึ่งเป็นการซ้อมครั้งแรกเลยละค่ะเป็นการเปิดตัวนาโต้เอเชียนั่นเองละค่ะส่วนรายละเอียดเดี๋ยวอาจจะทำให้ในคลิปต่อๆไปนะคะ